กรรไกรเก่าเป็นสนิมไม่คม อ้าก็ไม่ค่อยออก นี่ครับ แข็งมาก หุบก็ไม่ค่อยเข้า เห็นไหมครับเนี่ย แข็งจริงๆ นี่ครับ เราจะแก้ปัญหาได้อย่างไรนะครับ ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะพาทุกท่านมาแก้ปัญหานะครับกรรไกรเก่าเป็นสนิมไม่คม มาดูวิธีแก้กันเลยครับ อื่นเราเตรียมภาชนะกันก่อนครับ คือขวดน้ำพลาสติก ตัด แล้วเราใส่น้ำลงในภาชนะแต่จะต้องให้ท่วมตุ่มนี้นะครับ เวลาเราใส่ไปแล้ว เห็นไหมครับ จะต้องท่วมตุ่ม เสร็จแล้วนะครับ เรามาใช้น้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ ใส่ลงไป เมื่อเราใส่ลงไปแล้ว เรานำกรรไกรของเราใส่ลงไปเลยครับ จุ่มทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาที เดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันครับ ตอนนี้ผ่านไป สามสิบ นาทีแล้ว เรากลับมาดูกรรไกรที่เราแช่ไว้ในน้ำยาล้างห้องน้ำ ดูขี้สนิมด้านใน เห็นไหมครับ ขี้สนิมเต็มไปหมดเลยครับ และเราจะนำขึ้นนำไปล้างน้ำกันก่อนครับ เรานำกรรไกรมาล้างในน้ำเปล่ากันเลยครับ เห็นไหมครับกรรไกรลื่นขึ้นเยอะเลยครับ เพราะว่าสนิมกินตรงจุดตรงกลาง เห็นไหมครับ ตรงตัวล็อก ตรงตัวหมุนตรงนี้นะครับ นี่ครับ ลื่นขึ้นเยอะเลย เห็นไหมครับ ง่ายๆ เสร็จแล้วนะครับ วันนี้ผมแถมให้นะครับ วิธีการลับกรรไกรแบบง่ายๆ คมจริง เมื่อเราทำความสะอาดขี้สนิมออกหมดแล้ว ตรงนี้คมของกรรไกรเห็นไหมครับ เราใช้หินลับมีดนะครับ มาลับ บางคนอาจจะใช้กระดาษทราย และผมก็เคยใช้กระดาษทรายนะครับแต่หินลับมีดก็ใช้ดีเหมือนกัน กรรไกรคมกริบเลยครับ ถูไปที่คมของกรรไกร อย่าเพิ่งปิดหนีไปนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดกระดาษให้ดูนะครับ ว่ากรรไกรที่เราลับด้วยหินลับมีดแบบนี้จะคมจริงหรือเปล่า ลองจับดูครับ นี่ครับ คมแล้วครับนะรับอีกหน่อยก็ได้ เสร็จแล้วหนึ่งข้างนะครับ เราก็กลับมาอีกข้างหนึ่งนะครับ เพราะว่ากรรไกรมีคมสองข้างนะครับ เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วเราก็ล้างน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดกระดาษให้ดูนะครับ ว่ากรรไกรคมจริงหรือเปล่านะครับ นี่ครับก่อนอื่นเราก็ทำความสะอาดด้วยผ้ากันก่อนคือเช็ดให้แห้งกันก่อนครับ และคลิปนี้ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับและผมว่าทุกท่านนะครับจะได้รับประโยชน์ในการทำความสะอาดกรรไกรที่เป็นสนิมนะครับล้างได้ง่ายๆและวิธีการลับกรรไกรให้คมนะครับเดี๋ยวดูกันเดี๋ยวผมจะตัดกระดาษให้ดูนะครับ นี่ดูง่ายๆนะครับว่ากรรไกรจะคมจริงหรือเปล่านะครับเห็นไหมครับคมจริงๆนี่ครับอย่าลืมนะครับถ้าชอบใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับนะเพื่อทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆนะครับให้ทุกท่านได้รับชมกันต่อไปครับดูสิครับกรรไกรไม่มีสนิมและกรรไกรก็คมจริงครับ